สวัสดีครับวันนี้ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอัปเดตใหม่แล้วก็มีอาวุธลับใหม่กันด้วยนะในส่วนของบุษบงถังพุทธพิโรธนะก็เป็นอาวุธลับสำนักถังอันดับหนึ่งนะก็เข้ามาแล้วในส่วนของอาวุธลับใหม่นะก็บอกเลยเป็นอาวุธลับที่เสียวอู่ใช้จากการกองทัพอ่าผู้สวรรค์นะก็เป็นตอนนั้นเลยที่ใช้ในส่วนของเนี่ยอ่าบัวพุทธพิโรธถังนะถ้าในอนิเมะจะเป็นบัวพุทธพิโรธถังใช้ระเบิดแบบกองทัพผู้สวรรค์นะก็มาแล้วในส่วนของอาวุธลับใหม่เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเอฟเฟกต์อาวุธลับใหม่นะก็คืออาวุธลับนี่เลยบุษบงถังพุทธพิโรธนะหรืออ่าบัวพุทธพิโรธถังนั่นเองนี่ก็เป็นอาวุธลับอันดับหนึ่งของสำนักถังนะวันนี้เราก็จะมาดูเอฟเฟกต์แล้วก็จะมาคำนวณให้ด้วยว่าเติมเท่าไหร่ถึงจะได้นะแบบใช้เพชรม่วงเท่าไหร่ถึงจะได้มาหนึ่งอันในส่วนของอาวุธลับนี้นะวันนี้ก็จะมาดูเอฟเฟกต์แล้วก็คำนวณให้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันเลยว่าทำอะไรได้เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของเอฟเฟกต์อาวุธลับแรกกันก่อนนี้ก็จะเป็นเนี่ย ล่าสัตว์นะก็จะเพิ่มถนัดล่าวิญญาณแล้วก็ ถนัดประลองเลยในส่วนของตรงนี้นะก็บอกเลยว่าเพิ่มมาสองอันเลยนะเนี่ยท่านถ้าเป็นนกยุงลำแพงก็จะเพิ่มแค่ถนัดประลองแล้วก็ สาลี่ก็จะเพิ่มในส่วนของถนัดล่าวิญญาณนะสองแต่อันนี้คือเอามารวมกันเลยสองอันนะก็บอกเลยว่าดีมาก แล้วก็ได้ buff ไม่เหมือนสองอาวุธลับอันนั้นด้วยนะก็จะเป็นนี่เจิดจ้านะเจิดจ้าขนาดโจมตีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีสุดท้ายตัวเองยี่สิบห้าและพลัง โจมตีอ่าไม่ใช่สิเออพลังโจมตีสุดท้ายของตัวเองยี่สิบห้าแล้วก็พลังโจมตีสุดท้ายเทพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบสี่ วิ cooldown สามสิบโอ้บอกเลยว่าดีมากนะในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยเนี่ยอย่างอ่าพวกอ่าสาลี่กับนกยุงเนี่ยมันก็จะเพิ่มในส่วนของพลังโจมเนี่ยเออพลังโจมตีเฉยๆนะพลังโจมตีตัวเองเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ถ้าแบบใครมีสองอาวุธลับนี่ก็คือได้สอง buff เลยนะเจิดจ้าด้วยแล้วก็ได้ของงดงามด้วยบอกเลยว่าดีมากในส่วนของเอฟเฟกต์อันนี้นะเขาเป็นของใหม่แรงว่ามันก็ต้องดีกว่าอันเก่าอยู่แล้วนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันเลยในส่วนของเอฟเฟกต์บัวพุทธพิโรธถังนะก็คือโยนดอกบัวหนึ่งดอกลงไปสร้าง status ไฟ สามพันเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายนะ เขตใจกลางกระตุ้นดอกบัวปล่อยโทสะต่อเนื่องสามวินะ และทุกและทุกวิเนี่ยปล่อยพายุหมุนสร้างความเสียหาย status ไฟ หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อศัตรูที่อยู่ในนั้นและจะดึงศัตรูที่อยู่ในอ่าขอบเขตนั้นมารวมตรงกลางด้วยนะแล้วก็หลังสามวิก็จะปล่อยดอกบัวเนี่ยสร้างความเสียหาย status ไฟ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะและสร้างอ่าอ่อนแอ damage สุดท้าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสิบวิ แล้วก็เสริมอ่าเสริมความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างก็คือพวกป้อมพวกแบบ อ่ารถในแบบสามทางในแบบ guild war อะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบอ่าพวกแบบสิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ยก็จะทำ damage แรงขึ้นนะทำ damage ใส่สิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะแล้วก็ทำ damage ใส่วิญญาณจารย์ได้ด้วยในส่วนของอาวุธลับนี้นะก็ดีมากๆเลยนะตั้งแต่อ่า buff ล่าสัตว์ buff เจิดจ้าแล้วก็บอกเลยว่าค่อนข้างดีในส่วนของอาวุธลับนี้นะเนี่ยก็จะมาในส่วนของตรงนี้นี่ตู้กาชานำโชคนะนี่ตู้กาชานำโชคนะทุกคนก็ต้องเปิดหาสามแป้นนะแล้วก็หอยห้าสิบอันหอยห้าสิบอันนะไม่ยากอยู่แล้วถ้าทุกคนแบบเปิดหาสามแป้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้หอยตรงนี้มาให้อยู่ละก็น่าจะครบห้าสิบพอดีนะในส่วนของตรงเนี้ยมันก็จะใช้อ่า อ่าหนึ่งตู้ใช่ไหมหนึ่งตู้การันตีเนี่ยมันก็จะใช้ประมาณ อ่าร้อยยี่สิบเก้าใช่ประมาณ ร้อยยี่สิบเก้าโลใช่ถ้าเราต้องเหมาสามตู้เนี่ยเราก็เอาร้อยยี่สิบเก้าอะคูณสามเข้าไปก็จะประมาณสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะสามร้อยแปดสิบเจ็ดโล แล้วก็กุญแจเนี่ยถ้าซื้อด่วนเนี่ยมันจะอันละร้อยห้าสิบเพชรม่วงนะแล้วก็เอาสามร้อย สามร้อยแปดสิบเจ็ดคูณ คูณร้อยห้าสิบเพชรม่วงก็จะประมาณห้าหมื่นแปดประมาณห้าหมื่นแปดเพชรม่วงใช่ก็คือการันตีหนึ่งโลเนี่ยเอ้ยการันตีทั้งหมดสามแปนก็คือห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นแปดใช่ห้าหมื่นแปดเพชรม่วงก็คือได้เลยนะก็คือตู้แรกตู้สองแล้วก็ตู้สามเนี่ยก็คือได้สามแปนเลยในส่วนห้าหมื่นแปดเพชรม่วงนะถ้าใครอยากจะทำก็เนี่ยประมาณนี้เลยประมาณห้าเก็บเพชรไว้เก็บเพชรม่วงไว้ประมาณ ห้าหมื่นแปดก็คือแบบไม่รู้ว่าเติมแพ็คใหญ่เท่าไหร่ประมาณห้าห้าแพ็คไหม ประมาณห้าแพ็คของประมาณเจ็ดอะเติมเติมเติมแพ็คใหญ่เพชรม่วงอะประมาณเจ็ด เจ็ดแพ็คน่าจะน่าจะได้เลยในส่วนของตรงเนี้ยถ้าใครอยากสุ่มนะก็จะมีอ่าสาลี่มารอบนี้ก็จะมีสาลี่แล้วก็อ่าโบพุทธพิโรถังนะทุกคนชอบอันไหนก็ลองไปจัดดูได้นะในส่วนของอาวุธลับตรงนี้นี่ก็คำนวณมาให้แล้วก็ใช้ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน เพชรการันตีแน่นอนหรือถ้าใครดวงดีอะ สุ่มแบบอ่าไม่ถึงการันตีตู้อะไรเงี้ยก็บางทีก็อาจจะออกกล่องมาให้ก่อนเลยก็อาจจะ ประหยัดกว่านั้นก็ได้บางคนอาจจะแบบใช้ สามหมื่น เพชร สี่หมื่น เพชรอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ดวงคนอีกทีนะเนาะเพราะว่าบางทีมันแบบใครสุ่มรอบสองรอบบางทีออกกล่องมาเลยก็โชคดีไปเลยไปตู้ถัดไปได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบล้างตู้อะไรเงี้ยก็อาจจะดวงดีไปนะส่วนของตรงนี้ และรอบนี้ก็มากับสมบัติเทพนะสมบัติเทพก็บอกเลยว่าถ้าใครเก็บถึงการันตีได้กายแท้มังกรก็ แนะนำให้เก็บไปถึงกายแท้มังกรเลยนะก็กายแท้มังกรก็จะมักใช้ประมาณหนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสามกุญแจก็คือได้แน่นอนในส่วนของกายแท้มังกรนะตรงนี้นี่เลยจะเป็นอ่าขั้นที่เจ็ดนี่ก็บอกเลยว่าเก็บถึง หนึ่งพันสามร้อย ได้แน่นอนเนี่ยหรือใครไม่รู้ก็มาดูตรงนี้ได้มันจะบอกว่ารอบที่หนึ่งจะเท่าไหร่รอบที่สองจะเท่าไหร่ก็คือเอารอบที่หนึ่งกับรอบที่เจ็ดมาบวกกันนั่นแหละง่ายๆเลยก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ก็คือได้แน่นอนส่งกายแท้มังกรนะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่อ่าอัปเดตมานะถ้าใครแบบอ่าเก็บอยากได้กายแท้มังกรอะไรเงี้ยถ้าใครเก็บมาตั้งแต่แบบอ่าตั้งแต่แรกอะผมคิดว่าน่าจะได้กันหมดละในส่วนของกายแท้มังกรนะแต่ผมไม่ได้เก็บไว้ <laughs> ก็เลยไม่มีในส่วนของตรงนี้นะก็บอกเลย ต่อมาก็จะมีอ่าฝนเค้กตรงนี้ก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะก็ได้เพชรมานะสุ่มเพชรนะตั้งแต่แปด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 ถึงแปดแปดแปดเลยในส่วนของตรงนี้บอกเลยว่าถ้าแนะนำก็คือเก็บไว้ก่อนนะเราแบบเก็บไว้เยอะๆแล้วค่อยเปิดทีเดียวอะโอกาส โอกาสออกพวกเนี้ยเยอะกว่าแปดแปดแปดอะโอกาสออกแปดแปดเยอะกว่านะในส่วนของตรงเนี้ยทุกคนก็ลองไปอ่าเก็บแล้วก็ดองไว้อย่าเพิ่งแบบเก็บแล้วเปิดเก็บแล้วเปิดอันนี้อาจจะยังนะเราต้องเก็บไว้เยอะๆก่อนแล้วค่อยเปิดทีเดียวนะแล้วก็มีซื้อสุดคุ้มมาด้วยก็อย่าลืมไปจัดด้วยนะที่แนะนำวันนี้เลยก็คือนี่สมุดวิญญาณโลหิตเนี่ยก็บอกเลยว่าดีมากนะแนะนำให้ซื้อเป็นอย่างแรกเลย แล้วส่วนพวกนี้จะซื้อก็ได้แล้วแต่นะอันนี้ผมอยากลุ้นดวงมาสุ่มในส่วนของจิตอาวุธเล่นก็บอกเลยว่าค่อนข้างเกลืออันนี้ก็แนะนำนะวันนี้ก็ถ้าใครยังไม่รู้จะซื้ออะไรก็ซื้อสมุดแดงไว้ก่อนนะเผื่อแบบอนาคตการ์ดเทพใหม่มาอะไรเงี้ยผมว่าเร็วๆนี้มีกลิ่นว่าจะมาแล้วด้วยจริงในส่วนของตรงเนี้ยก็บอกเลยว่ามาแน่ในส่วนของอ่า การ์ดเทพนะ แล้วก็อย่าลืมเก็บเพชรไว้ด้วยนะเก็บเพชรกันไว้ด้วยเพราะว่าผมคิดว่า อ่าวงล้อน่าจะมาอาทิตย์หน้าแล้วในส่วนของวงล้อก็เก็บเพชรกันด้วยนะบอกเลยวงล้อมาในแบบ สุ่มกันมันแน่นอนในส่วนของรอบหน้านะก็อย่าลืมเก็บเพชรกันด้วยในส่วนของวงล้อผมก็เก็บได้ประมาณอ่านี่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ละที่จริงผมเก็บได้ หกหมื่น แล้วเอาไปซื้อกล่องสุ่มจิตอาวุธวันนี้แหละก็เลยเหลือ ห้าหมื่นหกพัน เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ผมคิดว่าก่อนอ่าวงล้อมาผมคิดว่าน่าจะเก็บได้ประมาณ เจ็ดหมื่น นะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่อยากได้ เจ็ดหมื่น นะว่ารอบนี้จะแบบสุ่มแบบเวอร์เลยในส่วนของวงล้อรอบนี้นะก็บอกเลยว่าเอาจริงเหมือนกันในส่วนของวงล้อรอบนี้ ก็ประมาณนี้ละกันในส่วนของการมาดูอาวุธลับใหม่นะทุกคนก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปจัดกันได้ส่งอาวุธลับใหม่ผมว่าค่อนข้างดีเลยในส่วนของอาวุธลับใหม่นะแต่แอนิเมชันผมว่ายังไม่ได้เห็นเลยนะเดี๋ยวก็อาจจะได้เห็นในส่วนของพวกกีวงกีวอนะเดี๋ยวเราก็อาจจะได้เห็นแบบพวก top เซิร์ฟอ่าปล่อยออกมาใช้กันในส่วนของโมพุทธพิโรธถังนะก็ได้จะได้เห็นแอนิเมชันกันอีกทีหนึ่งนะคลิปวิดีโอนี้ก็มาคำนวณตู้กาชาคร่าวๆว่าแบบใช้กี่เพชรในส่วนของการการันตีแล้วก็มาอ่านเอฟเฟกต์กันว่าจี๊ดจ๊าดแค่ไหนในส่วนของอาวุธลับใหม่นะทุกคนถ้าใครอยากได้ก็ลองมาจัดกันดูได้ในส่วนของอาวุธลับใหม่นะสำหรับวันนี้ถ้าผมมีคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพหรือแนะนำหรือว่าอธิบายพูดเอฟเฟกต์อะไรผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยครับสำหรับคลิปวันนี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย